กันนะมามา
ยายแตนมา
ไปนี่
มามามาเอาขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอคะ
มามา
มามา
มามาพี่ซัน พี่ยายจะไปส่งตรงนั้นยายจะไปซื้อกาแฟไป ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้ก่อน
พี่ชายมาแล้ว
พี่ซันมาแล้ว
ไม่ไม่หนูต้องขึ้นฝั่งนู้นหนูต้องไปขึ้นอ่าหนูต้องขึ้นฝั่งนู้น
ไปบ้าน อย่ามันอาย
พี่ซันมาไหม
ถอยถอยไม่ไม่
นี่ไง เอา
เออไปขึ้นฝั่งนู้นก็ได้หนูน่ะ
หนูไปขึ้นฝั่งนู้นหนูเดินไปหนูเดินอ้อมไป
พี่มาแล้ว
อืมพี่มาเร็ว
พี่พี่ซันมาเร็ว
พี่มา
เรียกพี่ชันเลยนะ
เออเอานั่งด้วยกันได้ไหมเนี่ย
มาเร็วมาพี่ซันนั่งด้วย
พี่ซันไปนั่งกับน้องไป
ซันนั่งด้วย
เออขยับไปน้อง
บ้วนน่ะ
โอ
โอ้้ยบังหันบ่ให้น้องนั่งน้ำ
ไม่ได้เลย
บัดพี่ซันนั่งน้ำเสียนั่งโอ
โอเคยังคะ
จับ้น้องด้วยนะจับน้องด้วย
โอเคยัง
อา
จับน้องด้วยเอา
จับโอ้
เออจับน้องด้วยไปแล้วนะ
ยได้ ได้ผู้บ่าวละบาดนี่
ไปแล้วเด้อ ผู้ใหญ่ห้าบาทเด็กยี่สิบ
เออ
ไหมบายบายด้วย บายไม่เกินวันนี้เรากลับมา
บ๊ายบาย
จ้า
แป๊บ
เพื่อนพี่สั้นก็ได้
ไปซื้อกาแฟก่อนนะโอเคไหมมา
ย่า
ยายจะไปคนเดียวนะเด็กๆลงนะ
มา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 เล่นรอยายอยู่ตรงนี้ลูกมา
เด็กๆลงก่อนนะคะไปไปขี่สไลเดอร์กันนะคะ
โอเค ขี่สไลเดอร์มาลูกมา
ขี่สไลเดอร์กันทุกคนเลยค่ะไป
มามา
ไปไปลงค่ะพลอยมาพลอยมาพลอย
มา โอ้ยมา
ปล่อยมา
พลอยเพชรมาเพชรน้ำมัน
เขิน โอ้ยเบิ่ง ลูกสาวลูกสาวผมจับมือผู้บ่าว ผู้บ่าวอยากอาย เอาอันนี้คือมันเป็น
กันตา
เออแตนไปซื้อกาแฟไปน้ำมันหมด
นู่นนู่นนู่นไปนู่นลูก
ไปสไลเดอร์ลูก
แตนไปแตนไปเติมน้ำมัน
เอา
มาลูกมา
น้องไปดูปลาเหรอ
อืม
เป็นอย่างโอ้กิ้งกือไปไปไปมันเดี๋ยวมันกัด มาสิ
ถ้ากินเดี๋ยวจับ
พี่ซัน
เอาพี่ซันไปแล้ว
นะ
นอนหลับอยู่ไหม จับหู มา ไม่หลับค่ะแต่ว่าขอให้ได้จับ อะค่ะ อึบอึบเอานั่งขึ้นนั่งอึบ อึบอึบ อ่ะ ดูวิธีกินนมค่อย ดูวิธีกินนมนะคะสองสาว นั่นค่ะ นี่ค่ะนั่งเก้าอี้นะคะ กินนมก่อนนะคะ อันนี้หนูพักกินนมสวัสดีค่ะ
ไม่ ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวก่อนให้หมดก่อนแล้วย่าทำให้ใหม่เนี่ยเต็มเลย
เอา สุธรรม สวัสดีคุณยายและหลานเต้าแฝดสวัสดีค่ะ
ก่อนนะ
สวัสดีคุณยายคุณแม่สุธรรมค่ะ อ๋อ หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวไม่อีก
ยังยังยังไม่หมด
ยังไม่หมดเลย
โน
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน เติมพลังให้หมด แม่ตื่นแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วแม่ตื่น
แม่ดูแล้วเหรอ
แม่แม่
เออ
no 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 no
ยกขึ้นไปยังขา
แม่ ส่งวิดีโอไปเป็นหัวเราะมาก
เอาไว้
เออพันเขา เอาใหม่ด้วยนะ ไปแล้วคนนั้นไปแล้ว ต้นอะไรล่ะลูกต้นมะพร้าว เอ้ย โนโนโน
ติ๊กตอกได้ติ๊กตอก
อ๋อพี่ของพี่ลูกพี่จะเอาสิงโต พี่จะ เอาพี่จะเอาสิงโตไงเนี่ยเนี่ยพี่เอาเออนั่นไงตัวนึงอ่ะหนูไปเอาทางโน้นอ่ะเออก็ถูกต้องแล้วน่ะเออใช่ใช่ใช่
แบ่งกัน
เออแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันพี่บอกว่า ขวดนม เอาขวดนมมาเก็บเลย น้องเพชร น้องเพชร เอาขวดนมมาเก็บเลยลูกมา เอาขวดนมมาเก็บก่อน
เอามาทั้งคู่เลย
เอามาทั้งคู่เลยค่ะเอามาสองมาเก็บก่อนนะคะ อืมนี่ค่ะขอบคุณค่ะ มาตั้งไว้นะคะโอเคขอบคุณค่ะ เก่งมาก